ทุกคนล้วนมีความคาดหวัง ว่ารถหนึ่งคันควรทำอะไรให้เราได้บ้าง แต่ JAECOO เซเว่น SHS คันนี้ พาผมมองไปได้ไกลกว่านั้น ไม่ใช่แค่ดูดีในยามขับขี่ หรือตอบรับกับไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิต แต่จะดีแค่ไหน ถ้ามันจะพาคุณไปได้ไกลกว่า เช่นการขับขี่ที่นุ่มนวล เงียบสนิท แรงด้วยสมรรถนะ แต่ก็มั่นใจในความปลอดภัย ให้คุณพร้อมทุกสถานการณ์ไม่คาดฝัน และระยะทางที่ไปได้ไกล ประหยัดพลังงานเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด นี่แหละ มากกว่าที่ใช่ จุดหมายที่ผมไปถึง JAECOO เซเว่น SHS From Classic Beyond Classic.